วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กฤษณาตื่นขึ้นมาหน้าบ่ทันได้ล้างก็แล่นมาหยอกแมวก่อน หลังจากหยอกแมวแล้วแล้วก็ไปเลาะสวนหลังบ้านหาเก็บผักไปเฮ็ดแนวกินจ้า ผักอยู่หลังบ้านกำลังงามเนาะจ้า บัดว่าสิเก็บไปใส่เฮ็ดแนวกิน บัดทีนี้ก็มาพ้อผักซุมมันหนาเนาะจ้า กฤษณาก็สิเอาตะแกรงมาหย่อนออก มันหนาหลายจนว่ามันแข็งแหมจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า กฤษณาก็ค่อยๆ หย่อนออกเป็นต้นๆ เก็บจากหม่องนี้ไปใส่ตะกร้าหม่องนั้น เก็บจากหม่องนั้นไปใส่ตะกร้า แต่ว่าก็ได้หลายเติบอยู่จ้า แต่ว่าหากแบบว่าเก็บ สมมุติว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็เก็บออก เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้น้องที่มันสมบูรณ์น่ะ เติบโตบ่ดีแหม เพราะว่ากฤษณาหว่านหลายโพด มันก็เลยเฮ็ดให้ผักแน่น แน่นแล้วบัดนี้มันรู้สึกว่ามันจะแก่ แบบว่ามันใหญ่บ่ได้จั่งซี้แหม มันจะแก่ ลำต้นมันน่ะจะแก่ก่อน แต่ว่าผักก็ต้นน้อยน้อยหนึ่งเดะ เนี่ยจ้า ค่อยๆ หย่อนออก กฤษณาคิดว่าถ้าหย่อนออกแล้ว กฤษณาจั่งสิไปเก็บอีกหม่องใดที่มันหนาๆ น่ะ มาปักใหม่ รู้สึกว่ามันเป็น ถ้าหว่านใส่ในอันนั้นหลายๆ หั้นแหม มันสิเป็นแข็งๆ แหมจ้า เป็นแก่ๆ เป็นบ่งามดอก เนี่ยจ้า เก็บออก เก็บออก เนี่ยจ้า ต้นนี้ แถวนี้งาม แต่ว่าดินน่ะดำดีดี ดินดำดี ถ้าหม่องใดดินดำๆ น่ะ ผักก็งามๆ จ้ะ พู้นน่ะ เบิ่ง ลำต้นมันเป็นสีม่วงเด้จ้ะ มันแก่หลาย แบบว่ามันหนาหลายนะ ก็เลยเก็บออก นี่ เก็บออก เก็บออกแล้วก็จะทำการล้างนะคะ เอาไปล้าง มือดำปี๋ๆ พู้น ล้างเสร็จแล้วพร้อมรับประทานค่ะ